สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza นะครับ วันนี้ผมก็จะมาย้อนวันวานนะครับ ใน อี พี แรกก็คือ Fish Game นะครับ เป็นเกมแรกที่ผมได้เล่นใน Roblox เลยนะครับ จอยมาได้เลยครับ จอยมาได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมตัว เตรียมตัว มาเริ่มเลยครับ มา โหวตหนึ่งโหวตหนึ่ง พร้อม ด่านแรกก่อนเลยนะ ได้ด่านหอคอยเลยนะครับ ก็ผมจะเล่นไปรอบๆแล้วสุ่มแล้วกันเนาะ พยายามจะให้ได้คลาๆกันนะครับ
Okay.
ถ้ามารอบแรกผมจะเล่นแบบ basic ก่อนละกัน แบบว่ายังไม่ speedrun นะครับ เตรียมพร้อม ไปได้ เริ่มแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ชุลมุนมากครับ ตอนนี้ทุกคนเหมือนหนีไฟครับ อันนี้หนีน้ำท่วมนะครับ ยาวๆยาวๆมองไม่ค่อยเห็นเลย ไปแล้วครับหนึ่ง มีคนตกรอบแล้วนะครับ ระวังระวัง ไปตามทางก่อนละกัน ตอนนี้เล่นแบบ safe นะครับ จะมี ถ้าเล่นแบบนี้จะมีกระโดดด้วยกันสองช่วงครับผม ใกล้ถึงจุดที่กระโดดแล้วนะครับ นี้อาจจะต้องอาศัยความแม่นยำครับ เพราะว่าตัวละครเยอะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นครับ ตรงนี้ อันตรายมาก ต้องอาศัยความเคยชิน ออกขวาแล้ว โอ้ไม่ทันแล้ว มีคนขึ้นลัดไปแล้ว ดวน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  นี่ไม่เจอใครแล้วครับ ยังรอดอยู่ ตกรอบเรื่อยๆครับตอนนี้ มีคนใช้สุดป่ายนะครับ สุดปีน แล้วไปไกลด้วย กระโดดรอบสอง โอ้ไม่ ฮึบ กระโดดนิดเดียว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ยังทันอยู่ยังทันอยู่ โอ้ใกล้มาก โอ้ยสูงเลยนะเนี่ย จะทันไหมนี่
Oh no!
เหลือคนเดียวแล้วหรือเปล่า สองคน โอ้ไม่ไม่ไม่ ต้องเร็วครับจังหวะนี้ ฮึบ ฮึบ มีคนตามมาด้วย มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว อีกนิดเดียว ต้องไปแล้ว ฮึบ มา โอ้โห ไม่น่าเสี่ยงเลย เอาต่อมาครับ เตรียมพร้อม มาครับด่านนี้ ต้องผ่านบ้างแล้วล่ะ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วทางขวา ค่อยไป ฮึบ อันสอง ต้องระวังวงกลมที่มันจะค่อยๆหายไปด้วยนะ สีแดง สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม เฮ้ย หมดทีม โดนหลอก ไปหมดเลย ไหนมีใครรอดบ้างต้องไปดูแล้วต้องมีคนรอดสิ เช็คก่อนเช็คก่อนมีใครรอดไหม นี่เหลือประมาณสี่ห้าคนนะครับ ไปอีกหนึ่ง เหลือสามคนครับตอนนี้ผู้รอดชีวิต เรียบร้อย โอเคครับรอดสองคนครับแมปนี้ มาด่านต่อมาด่านต่อมา รอบนี้ต้องไม่พลาดนะครับ ลุย
Here we go!
ปึ๊บ อืม ค่อยๆไปโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รีบไปไหน ปึ๊บ ห้ามขยับห้ามขยับ ไปสองสาม ร่างแยกอยู่กันเยอะนะครับตอนนี้
Wow!
ปึ๊บโอ้ไปแล้วหนึ่งสอง save save ปึ๊บ ชิงไว้ก่อน ไปเลย ฮึบโอ้ อุ้ย ต้องผ่านต้องผ่าน ยาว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  นี่ โอ้ มาครับด่านนี้ เอาจริงแล้วนะ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอบขอบนี้ต้องเว้นระยะห่าง step แรก step สอง step สอง ยืนเฉยๆได้เลยไม่ต้องขยับเยอะพรึบ อยู่กลางๆไว้เลย ถ้าไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้พื้นที่เพิ่ม อันต่อมา ยังไงดี รอดได้มั้ง ดูลายเขาก่อนเออเอ้ยเกือบเกือบ แย่แล้ว ปึ๊บรีบเข้าเดี๋ยวสีเหลืองหาย สีแดงสีแดง สีแดงสีแดง ฮึบ ฟ้า แดง ดีดีดี เหลืองเหลืองเหลือง ฮึบ เขียว เหลือง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีอะไรสีอะไรเขียวโอ้ เหลืองเหลือง โอ้มาพร้อมกันเลยเหลืองก่อน เหลืองแดง ฮึบ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสีเขียวครับผมโอเค เฮ้ยอย่าไม่นึกว่าจะผ่านแล้วโอ้โห โอ้ชีวิต ต้องทำให้ได้ครับต้องทำให้ได้ต้องผ่านครับต้องผ่านทุกด่าน ลุย ที่หนึ่งตลอดครับจังหวะนี้ ปึ๊บ ต้องเผื่อไว้ เจ็บแล้วจำ เอ้ยเกือบกดชิปแล้วเกือบวิ่ง ฮึบ โอ้ต้องมีคนโดนแหละครับจังหวะแบบนี้ ไปเรื่อยๆฮึบ เฮ้ยอยู่ท้ายๆเลยนะเนี่ย ต้องกู้หน่อย โอ้ ต่อหน้าต่อตา ฮึบ ฮึบ หยุด โอ้ย ultra kill rampage นิดเดียวนิดเดียว โอ้ยกลัวจัง ต้องผ่านฮึบ ฮึบหยุด โอ้ย ไม่เป็นไรครับที่โลให้ถึงไว้ก่อน นิดเดียวอีกนิดเดียวอดทนไว้อืม ต่อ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 หยุด ใจเย็นใจเย็นสอง step เท่านั้น หยุด เย้ สำเร็จครับโอเคปิด job เลยครับพอดี โอ้โห จบอย่างสวยงามครับผ่านแล้วครับเกมแรกเกมแรกผ่านแล้ว เตรียมพร้อม ต้องผ่านให้ได้ครับต้องผ่านให้ได้ ในส่วนตัวผมบางทีก็ดูง่ายนะแต่บางทีมันก็ดูยากนะมันเหมือนแบบ มันมีความตื่นเต้นนะครับเล่นกับหลายๆคนอย่างนี้ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วมา ปึ๊บ ช่วงสองช่วงสองอาจจะแหลกๆนะครับเอายังไงดีสีฟ้าสิครับรออะไร สีแดงสีแดง เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มเสถียรแล้ว อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับคุณผู้ชม วงกลมสองอัน ปึ๊บ ตั้งสติตั้งสติ ไปรูปดาวแล้วกัน ตามเพื่อนไป ต้องเช็คให้ทั่ว ดาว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 อุ้ยฉิวเฉียด สีเขียวสีเขียว สีเขียว ฮึบ สีฟ้าเออ สีแดงบายโอ้ เขียวเหลือง เขียวเหลือง ไปแล้วไม่อยู่แล้วระวังตกสีแดงตามมาอีกฮึบไป ใกล้ผ่านแล้วใกล้ผ่านแล้ว สีฟ้า สีอะไรอีกสีอะไรอีก หมดละมั้งอย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจ เอาอันไหนมาก่อนสีแดงมาก่อน สีแดงมาก่อนแล้วตามด้วยสีเหลืองฮึบ ดูให้ทั่วดูให้ทั่ว โอเคเรียบร้อยผ่านผ่านเย้ <laughs> มาครับด่านสุดท้ายแล้วนะอันนี้คือผ่านก็คือปิดจ็อบเลยนะครับ ด่านอื่นผ่านหมดแล้ว ต้องไปให้ได้ฮึบ โอเคครับ เปิดแชทด้วยเลยอะรอบนี้ <laughs> เป้าหมายครับเป้าหมายที่แท้ทรูแย่แล้วเป้าหมายที่แท้ทรูโดนเลยนี่ ล่วงเลย <laughs> ไปเร็ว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  อยู่ข้างหลังดีครับจะได้เห็นทุกคน นี่ก็ไม่เห็นแล้วนะ แย่แล้วแย่แล้ว โอ้ทำไงดี ต้องหามุมที่ทางลัดด่วนเลยไม่งั้นไม่ทัน วิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้ยได้ยินเสียงเตือนนี่กลัวเลย ต้องเสี่ยงนะครับมุมนี้ต้องเสี่ยงแล้วต้องเสี่ยงแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ซ้ายโอ้ไม่เอาไม่เอา ยังทันอยู่ยังทันอยู่ทิ้งระยะได้อยู่ มีเพื่อนอยู่ไม่เป็นไร เกาะเกาะกันไว้เกาะเกาะกันไว้ ไปเร็วไปเร็วปุ๊บโอ้ย ไปโอ้อย่าอย่าอย่าล่นอย่าล่นขึ้นไปเร็ว <laughs> ขึ้นไปเร็ว น้ำกัดเขา <laughs> ไปเร็วไปเร็วไม่น่ารอดหรอเออ ย้ำอีกทีหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึง ยังทันอยู่ จังหวะเป๊ะเลยเอาไงดีทันอยู่มั้งวิ่งไปก่อน โอ้น้ำมันขึ้นมาถี่มาก ต้อง speed แล้วว้าวอุ้ยมองไม่เห็นหลายคนมองไม่เห็นหลายคนมองไม่เห็น ฮึบ ฮึบไปเร็วไปเร็วไปเร็ว สวัสดีครับ ไปเร็วไปเร็ว <laughs> อย่าแซวกันอย่าแซวกันโอ้ย แย่แล้วจะรอดไปได้ ทันอยู่มั้งทันอยู่ โอ้ ไม่ ฮึบเร็ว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  speed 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 ขวา ทันอยู่ทันอยู่ไปเร็วห้ามหยุดห้ามหยุด เร็วเร็วเร็ว ต้องขึ้นแล้ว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 ไปแล้วเร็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 ว ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่เร็ว โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว อีกนิดเดียวเองอะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เร็ว เย้ โอ้ยผ่านจนได้ครับ เหมือน Tower of Hell เลยนะ มันทำไมต้องมาลุ้นระทึก ทำไมต้องมาลุ้นระทึกตอนท้ายตลอดเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้กำลังใจนะครับ จบไปที่เรียบร้อยนะครับใน map Fish Game นะครับ นี้ผมก็ได้มาเล่นกับคุณผู้ชมทางบ้านกันนะครับ ทุกคนเลยครับผม สนุกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากเลยนะครับ และขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผม แล้วก็คุณผู้ชมที่คอยแนะนำเทคนิคต่างๆ ภายในเกมอื่นๆ ทุกเกมเลยครับ ผมขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ เอา <laughs> วิ่งไปไหน เอาโห ต่อหน้าต่อตาเลย ยังไม่ผ่านเลย <laughs> หลายคนเลยหลายคนเลย อ๋อ โดนได้ไง <laughs>